บินตรงจากออสเตรเลียมานะครับ มาทำหน้ากับธีรพร เราก็จัดการก็เรียกว่าปั้นหน้าให้ใหม่เนาะหรือจะเรียกว่า facial contour คือปั้นให้สัดส่วนทั้งหลายเนี่ยมันเข้ารูปหมด พอใจพี่ไหม ดีไหมหน้าพี่เป็นยังไงบ้างใน
ดีตึงเป๊ะ
ตึง ตึงนะมันเรื่องดึง แต่ว่าสิ่งอีกเหนือกว่าดึงก็คือดึงก็คือลิฟต์นะครับ หรือล็อก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเปลี่ยนผิว พี่ลองอธิบายให้ฟังดิว่า ผมใช้เซลล์เนี่ยเซลล์ทุกชนิดมาฉีดมา graft ให้บนใบหน้าแล้วมันมันรู้สึกเป็นไง
ผิวมันก็ตึงแล้วก็เนียน ไม่ต้องแต่งเปลี่ยนไม่ต้องแต่งหน้าเลย
มันเปลี่ยนไปไหม อ่ะเหรอถึงถึงขนาดไม่ต้องแต่งเลย
ไม่ต้องแต่งเลย
มันใสขึ้นมาเลย
ใช่
ดีไหม
ดี มันเกลี้ยงเลย
เออ
มันเงา
อ๋อเหรอ แล้วกดจับไปแล้วเนี่ย
ต้องแต่งหน้า นิ่ม นิ่ม
นิ่มหมด นี่ทำมา
สิบวัน
<laughs> ฉีดอันนี้เราฉีดนะ ฉีดก็เรียกเซลล์ต่างๆ ที่เอามาจากตรงนั้นเออมันจะแตกต่างไปจากฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เราฉีดเข้าไป มันก็เป็นสิ่งแปลกปลอม มันไม่ได้มีชีวิต มันไม่ได้เจริญงอกงามทำให้สดชื่นสดใส เหมือนกับใบหน้าพี่ที่เขาเห็นตอนนี้นะครับ